สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DriveLab Powered by DriveWorks ครับ จากคลิปก่อนหน้านี้หลาย ๆ ท่านคงเห็นการทำงานคร่าว ๆ ของ DriveWorks กันแล้วนะครับว่ามีลักษณะการทำงานประมาณไหน ที่ท่านเห็นนั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของความสามารถของ DriveWorks เท่านั้นครับ ในคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ DriveWorks ให้มากขึ้น สำหรับท่านที่ยังนึกภาพไม่ออก หรือยังไม่แน่ใจว่า Product หรืองานออกแบบของเราเนี่ยเหมาะที่จะนำ DriveWorks มาใช้ในการทำงาน มาช่วยในธุรกิจของเราหรือเปล่า คลิปนี้จะช่วยให้ท่านเห็นภาพและเห็นแนวทางได้มากยิ่งขึ้น หลังจากดูคลิปนี้จบ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านต้องอยากหา DriveWorks มาใช้งานบ้างอย่างแน่นอนครับ DriveWorks เป็นซอฟต์แวร์ที่เหมาะกับผู้ผลิตที่มีการออกแบบและขายชิ้นงานหรือ Product ที่มีลักษณะ same but different หรือเหมือนแต่แตกต่างนั่นเองครับ คือเป็นสินค้าประเภทเดิมเลย แต่มีขนาดหรือรายละเอียดบางส่วนที่แตกต่างออกไป ตามความต้องการของลูกค้า หรือความต้องการในการใช้งาน โดย DriveWorks จะช่วยขับเคลื่อน SOLIDWORKS ให้สร้างงานออกแบบใหม่ ๆ ที่มีลักษณะแตกต่างออกไปเหล่านี้ให้อย่างอัตโนมัติ นอกจาก DriveWorks จะสามารถทำงานในลักษณะของ Design Automation หรือการออกแบบอย่างอัตโนมัติได้แล้ว DriveWorks ยังสามารถทำงานในลักษณะ Online Sales Configurator เราสามารถเลือกสี เลือกไซส์ เลือกรูปแบบและรายละเอียดในส่วนต่างๆ ของงานออกแบบของเราได้ โซลูชันเหล่านี้เรียกได้อีกอย่างว่า CPQ ย่อมาจาก Configure Price และ Quote ซึ่งช่วยให้เราสามารถ Custom Product หรืองานออกแบบของเรา พร้อมด้วยการแสดงผลแบบ 3 มิติได้อย่าง Real Time ผ่านอุปกรณ์อะไรก็ได้ ทั้งยังสร้างไฟล์งานออกแบบและเอกสารที่จำเป็นต่างๆ ที่ต้องใช้ในการผลิตและการขายให้อย่างอัตโนมัติ เช่น ไฟล์ SOLIDWORKS Part Assembly Drawing BOM Cover Letter และใบ Quotation ซึ่ง CPQ Solution นี้จะช่วยลด repetitive tasks หรืองานที่มีลักษณะซ้ำเดิม ลดความเสี่ยงที่จะเกิดความผิดพลาดในการทำงาน ลดการทำงานที่ซ้ำซ้อน เพิ่มสเกลของการขายให้มีความ global มากยิ่งขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า และส่งมอบสินค้าได้ทันตามกำหนดเวลา DriveWorks เป็นซอฟต์แวร์ที่ให้ความยืดหยุ่นในการใช้งานกับผู้ใช้งานอย่างมาก มีหลากหลายโมดูลแยกย่อยให้เลือกใช้งานได้ตามความต้องการ ไม่จำเป็นต้องเริ่มต้นด้วยการลงทุนกับทุกโมดูลในครั้งเดียว เราสามารถเริ่มก้าวแรกให้เพียงพอและเหมาะสมกับการใช้งาน และสามารถต่อยอดเพิ่มเติมได้ทุกเมื่อในอนาคต รายละเอียดเบื้องต้นเกี่ยวกับ DriveWorks ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับท่านที่สนใจในซอฟต์แวร์ DriveWorks นี้ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางการติดต่อใต้คลิปเลยครับ